สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะดับหน่วยล่างนะคะทั้งหมด5สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะดับหน่วยล่างนะคะ5สูตรนะคะเป็นดับนะคะตั้งแต่งวดที่ออก31นะคะ5สูตรของเรานะคะก็ยังดับผ่านนะคะหลักหน่วยนะคะคือ1นะคะดับผ่านทั้ง5สูตรนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ5สูตรเก่าของเรานะคะได้เลขดับที่3720นะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่89หลักหน่วยนะคะก็คือ9นะคะสูตรที่1ของเราดับเลขดับของเรานะคะดับผ่านนะคะเพราะว่า9นะคะอยู่ตรงนี้นะคะสูตรที่1ของเรานะคะดับที่3นะคะผ่านนะคะสูตรที่2ดับที่7ผ่านนะคะสูตรที่3ดับที่2นะคะผ่านสูตรที่4ดับที่0นะคะผ่านนะคะสูตรที่5นะคะดับที่7นะคะก็ผ่านนะคะเราจะมาตามต่อนะคะทั้ง5สูตรนะคะถือว่าเป็นดับต่อเนื่องมา2งวดติดแล้วนะคะที่แอดเริ่มลงคลิปให้นะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะดับมาแล้วนะคะทั้งหมดนะคะน่าจะ 7-8 ปีได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากสูตรที่1นะคะสูตรที่1ดับมาแล้ว250งวดสูตรเราใช้10บน2ครั้งหน่วยบนร้อยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1 3ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกค่าที่3ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ0บวก3เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ1 1บวก9เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8 8บวก7เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6นะคะเราจะได้นะคะดับหน่วยล่างในสูตรที่1นะคะดับที่6สูตรที่2นะคะดับมาแล้ว248งวดสูตรเราจะใช้นะคะหลักหมื่นร้อยบน10บน2ครั้งหน่วยบน2ครั้งหน่วยล่าง3ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 3ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกค่าคงที่7 3บวก5เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก7เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก7นะเท่ากับ6นะเราได้ดับหน่วยล่างนะในสูตรที่2นะ ดับที่6สูตรที่3นะดับมาแล้วนะ244งวดสูตรเราใช้หลักหมื่น ก็เท่ากับหลักแสนหลักหมื่นหน่วยบน4ครั้ง10ล่างร้อยหน้าครั้งที่1 3ครั้ง10หน้าครั้งที่1 3ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่4 4บวก3เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก9เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก7เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก4นะคะ เท่ากับ6นะคะดับที่6นะคะอันนี้นะคะ6นะคะชนกันนะคะ3สูตรแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะสูตรที่4นะคะดับมาแล้ว233งวด สูตรเราใช้นะคะหลักแสนหลักหมื่นร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่2 6ครั้ง10ท้ายครั้งที่2โอ้ขอโทษค่ะ ร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 6ครั้ง10ท้าย เดี๋ยวนะ หลักแสนหลักหมื่นร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2 6ครั้ง10หน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่2 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวกข้างที่3ยังไม่ได้กินกาแฟนะสมองไม่เล่น4บวก3เท่ากับ7 7บวก6เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก3นะคะเท่ากับ0นะคะ ดับหน่วยล่างนะคะในสูตรที่4นะคะดับที่0สูตรที่5นะคะดับมาแล้วนะคะ226งวดนะคะ สูตรนะคะเราจะใช้นะคะ หลักพัน6ครั้งร้อยบน10บน2ครั้ง10หน้าครั้งที่1 5ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่8ถ้าสมมติว่าแอดขานตำแหน่งผิดนะคะให้เพื่อนๆนะคะดูตามที่ แอดขีดนะคะ4บวก5เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก5เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก7เท่ากับ3 3บวก8นะคะเท่ากับ1นะคะ ดับที่1นะคะครบแล้วนะคะทั้ง5สูตรเก่าของเรานะคะเราได้นะคะดับหน่วยล่างในงวดนี้นะคะ3ตัวนะคะเพราะว่า6ชนกัน3สูตรดับที่0ดับที่1นะคะ อันนี้คือ ดับหน่วยล่างนะคะ601นะคะอันนี้เนี่ยอัตราการเสี่ยงก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะเพราะว่าเวลาที่ชนหลายๆสูตรแบบนี้เนี่ย ก็50-50เหมือนกันนะคะเพราะว่าบางทีก็หลุดทั้งยวงเลยนะคะบางทีก็จะมาตัวเด่น6แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเรามาดูนะคะที่เป็นสูตรคู่คี่นะคะที่ แอดลงให้นะคะ ถ้าเป็นสูตรเก่าเนี่ยตามความน่าจะเป็นนะคะน่าจะมาที่เลขคู่แต่ว่าแอดยัง คิดว่านะคะ คู่คี่ในงวดนี้ในหลักหน่วยล่างเนี่ย มีโอกาสนะคะที่จะมาได้ทั้งคู่แล้วก็คี่นะคะ เดี๋ยวแอดดูก่อนนะว่าหน่วยล่างของเราเนี่ยได้ที่เลขอะไร หน่วยล่างนะยังเดิน3ตัวอยู่นะ802เสร็จแล้ว6กับ0เนี่ยเขามาติดดับนะถ้าหากว่ามาที่คู่จริงนะก็ให้เล็งไปที่8กับ2ไว้ก่อนแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือจากการวิเคราะห์นะแต่แอดมองว่ามีโอกาสนะคะที่จะมาเลขคี่ได้นะในหลักหน่วยล่างในงวดนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าหากว่าดับของเรานะดับผ่านนะคะ0 1ดับไปแล้วนะคะเด่นที่2เด่นที่3เด่นที่4เด่นที่5เด่นที่7นะเด่นที่8นะแล้วก็เด่นที่9นะอันนี้คือเลขเด่นนะในหลักหน่วยล่างนะที่ไม่ติดดับนะ3 4 5 7 8 9นะเพื่อนๆนะชอบหน่วยล่างตัวไหนนะเลือกวิเคราะห์นะนำไปใช้ด้วยตัวเพื่อนเองนะตัวนี้เนี่ยถ้าไปชนกับตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะดับชนเด่นนะคะยังให้เลือกเด่นอยู่นะคะอย่าเพิ่งตัดทิ้งนะคะอย่าไปวิตกกังวลกับเลขดับให้มันมากนะคะก็ เลือกซื้อไปนะคะ ส่วน ในงวดนี้เนี่ยจะสามารถดับผ่านเป็นงวดที่3ให้เราไหมเนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับ ดับหน่วยล่างนะในงวดประจำวันที่16กรกฎาคมนะ2567นะคะถ้าชอบก็นำไปใช้นะถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องนำไปใช้แค่นั้นเองนะเพราะว่าถ้าดับผ่านก็ดีไปนะลดต้นทุนนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าดับไม่ผ่านนะก็ทำให้เราพลาดโอกาสนะถ้าคุณมีต้นทุนในการซื้อ เยอะนะคะคุณก็ ไม่ต้องสนใจนะคะเลขดับก็ได้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้นทุนน้อยนะคะแล้วก็ต้อง คัดเลือกนะคะว่าจะซื้อตัวไหนดีนะคะก็ต้องเอานะคะเลขดับเนี่ยนะคะไปตัดไปช่วยนะถึงจะได้ตัวเลขน้อยชุดที่สุดนะคะก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ